Open World ผมขี่มังกรได้ วู้เอาหูวิวได้เหรอ
ขี่มังกรแล้วเราไปกำ
เออ ได้ทีเว้ย Aerodynamic let's go วู้
เปิดควันเปิดควัน
อันที่สอง เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ ใช้ไม่ได้
หนูเปิดควันให้อยู่ไปเลยพี่
อีกนิดเดียว เรมโยล็อกสวัสดีผมกับผมนายซีโอเชลมาอยู่กับเกม Century The Age of Ashes นะครับผมทุกท่านเป็นไงบ้างทุกท่านนะครับ ก็เป็นเกมที่ผมเพิ่งจะเห็นแล้วก็มีคนแนะนำกันมานะครับผมก็เป็นคนคนหนึ่งนะครับผมที่อ่าก็ผมรู้สึกว่าสนใจมันมากๆนะครับ แล้วก็ผมพยายามจะหาเกมแนวนี้มาค่อนข้างมาตลอดเลยนะครับ แล้วก็เพิ่งไม่นานมานี้เองครับ เกมนี้ได้ทำการเปิดตัวนะครับ แล้วก็เป็นเกมหนึ่งที่ยังอยู่ในช่วงของ Closed Beta หรือว่า CBT นะครับ ถ้าใครเล่นเกม War Thunder น่าจะรู้จักคำนี้ได้ดีได้ดีนะครับผมก็คือจะเป็นช่วงที่ยังไม่มีการเปิดเป็น Public นะครับ แต่ว่าเกมนี้ครับจะเปิดเป็นฟรีนะครับ คือเกมฟรีหรือ free to play นะครับผม มันจะเป็น free to play Multiplayer Dragon Battle นะครับผมประมาณนี้ นี่คือเกมแนวนี้ของเขาเลยนะครับ ซึ่งภายในนี้นะครับ มันก็จะมีความสามารถนะครับเราครับจะจะเป็นอัศวินขี่มังกรนะครับ ซึ่งเราก็จะมี สาม คลาสนะครับสามคลาสแรกก็คือ Marauder แบบนี้นะครับผม แล้วก็ Wingguard นะครับ และสุดท้ายก็คือ Phantom นะครับสามคลาสนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ว่าจะมีความสามารถที่แตกต่างกันนะครับ Marauder นะครับจะเป็นประเภทพวกที่อ่าเน้น damage นะครับ แล้วก็ไล่ล่านะครับ ส่วน Wingguard นะครับจะเป็นสาย heal นะครับ อันนี้ง่าย ๆเลยนะครับ สายปกป้องสาย heal ซึ่งแน่นอนว่าไอ้ Wingguard เนี่ยครับบอกตรงว่าน่ากลัวกว่า Marauder เยอะนะครับผม ส่วน Phantom นะครับจะเป็นสายที่อ่าค่อนข้างจะต้องเรียกว่าสาย agi นะครับง่ายๆคือสายคล่องความคล่องแคล่ว แล้วก็ใช้เจ้าเล่ห์การล่องหนนะครับ มันมีความสามารถการล่องหนด้วยเช่นกันนะครับผม Tutorial ก็มีอยู่แล้วครับแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่า Tutorial เนี่ยครับมันโชคร้ายไปหน่อยนิดนึงตรงที่ว่ามันนะครับมันได้ทำได้เป็นเพียงแค่อ่าวีคลิปวิดีโอนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ไม่ได้เชิงว่าบ่งบอกมากน้อยเพียงเพียงเพียงแค่ไหนนะครับผมประมาณนี้นะครับคำเตือนก่อนนะครับคำเตือนเลยนะครับคนที่เล่นคิดคิดจะเล่นเกมนี้หนึ่งคุณจะต้องไม่เป็น motion sickness นะครับ ซึ่งเกมนี้ครับมันมีต้องใช้ความเร็ว แล้วก็มีสถานที่ที่มันต้องเข้าเข้าเข้าออกออกค่อนข้างจะบ่อยมากนะครับ เข้าตัวของปราสาทแล้วก็ออกมาในที่โล่งกว้าง ซึ่งแน่นอนว่าอ่าสำหรับคนที่เป็น motion sickness เนี่ยนะครับ อาจจะตามไม่ทัน แล้วก็อาจทำให้รู้สึกเมาเรือได้นะครับ เหมือนอาการเมาเรือนั่นเองนะครับผมอันนี้ผมก็เตือนไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เรื่องสองก็คือเรื่องของคอมนะครับ ความแรงของสเปคของเกมนี้มันก็คือตามที่ภาพเห็นเลยนะครับ ว่ามันก็จะลงประมาณนี้ ซึ่งถามว่า recommend มันก็ ส่วนตัวว่ามันก็พอเล่นได้อยู่บ้าง แต่เพียงแค่ว่าแนะนำว่าให้แรงกว่านี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าไม่งั้นน่ะมันจะกระตุกมากๆนะครับ สาม เกมนี้นะครับยังไม่ค่อยมียังไม่มีเซิร์ฟของเอเชียนะครับซึ่งผมว่าตอนนี้มันอาจจะมีเพียงแค่เซิร์ฟเดียวด้วยซ้ำไปนะครับผม แต่ทีนี้คนมันค่อนข้างจะเล่นในจำนวนค่อนข้างจะมากนั่นเองนะครับ โอเคนะครับผม นี่คือสามคำเตือนของผมสำหรับคนที่คิดจะเล่นเกมนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันใน gameplay กันนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเราจะเจอในแมตช์ไหนกันนะครับ โอเคครับไปทุกท่าน อ่าไม่ใช่ผมนะครับ อันนี้มันจะเป็นสุ่มนะ <laughs> Let's go ก็การบังคับมันค่อนข้างจะสับสนนิดหน่อยนะครับ แต่โดยรวมแล้วครับ มันจะใช้เพียงแค่สองอย่างนะครับ นั่นคือเมาส์นะครับผม แล้วก็แป้นคีย์บอร์ดสำหรับในการใส่ skill นะครับผม ไอแผ่นทองทองสีฟ้านี่ครับ มันก็คือเขาเรียกว่ายังไงดีนะครับ อ่า เป็นเกราะนะครับผม สีแดงก็คือศัตรูนะครับ สีฟ้าน้ำเงินนะครับ นั่นคือพวกเรา skill นะครับจะใช้ในส่วนของแป้นพิมพ์เยอะที่สุดนะครับ ในบรรดาทั้งหมด กดคลิกซ้ายนะครับ จะเป็นโบนะครับ เป็นไฟโบซึ่งมันก็จะเหมือนอารมณ์เหมือนถ้าใครเล่น War War Thunder มาครับ มันก็คือ อาร์ หกสิบ ดีๆอันหนึ่ง <laughs> มันตามค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกัน เออ แล้วก็ระวังชนกับกำแพงหินนู่นนี่มากมายนะครับผม กด spacebar นะครับสองครั้ง double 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 spacebar นะครับ จะเป็นการพุ่งไปข้างหน้านะครับ ตัวหน้าจอครับทางด้านซ้ายตรงข้างล่างนะครับ มันจะเป็นอ่า stamina นะครับของเราเรื่องของเรื่องของการพุ่งนะครับเท่ากับว่าผมสามารถพุ่งได้เพียงแค่สี่ครั้งเท่านั้น อันนี้เราเราเราโดนเราโดนเผาอยู่นะครับ ระวังตัวด้วย พยายาม อ่ะ ไม่ได้ละ เนี่ยครับ อย่างที่เห็นนะครับว่าลูกไฟมันตามได้หนักมากนะครับ มันต้องเล่นดีๆเลย skill ของเราก็ต้องใช้ให้เกิดประโยชน์ W A S D นะครับ ต้องใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเลย ใครเล่นเป็นก็ได้ได้เปรียบไป ใครที่แบบว่ายังมึนๆอยู่นะครับ มันก็ต้องรีบหน่อยนิดนึง เพราะว่ามันค่อนข้างเร็ว เร็วมากๆ ไม่ใช่เร็วธรรมดาโคตรเร็ว โอเค สวย แต่ว่าถ้าหนักกว่าไอ้ลูกไฟก็คือไอ้ลูกไอ้ลูกเนี่ยแหละครับ ไอ้เขาเรียกว่าไงนะ <laughs> ไอ้ลูก ไอ้ลูกธนูเราเลยนะครับแล้วคุณน้ำแข็งเรานะครับพอบอกเออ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  แม่งหนักกว่าเยอะ มัน โอเคครับผม อ๋อโอเค ทำไมลูกไฟมันตามมาผมค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะเนี่ย ยิ่งกว่า อาร์ หกสิบ อีกนะเนี่ย โอเคเผาไปเผาไป เอาเชี่ย stamina หมด stamina หมด โอเค นี่เราต้องก็ต้องคอยดูกับ stamina ของเรานะครับผม ฮึบ ผมเห็นไหมแล้วครับว่ามันค่อนข้างตามหนักถึงกันนะครับผม <laughs> ยิ่งกว่ายิ่งกว่า อาร์ หกสิบ นะ <laughs> อ๋อ คลิกขวาครับจะเป็นการพ่นไฟค้างนะครับผม อันนี้ก็ต้องระวังเรื่องของการ cooldown ด้วยนั่นเองนะครับ ใช้ใช้เฉพาะในระยะใกล้ จะเป็นงานดีที่สุดสำหรับพวกเราเลย โอ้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  โอเค ยิ่งกว่า อาร์ หกสิบ นะ <laughs> ผมบอกไปก่อนเลย โอเค สวย บาร์ตี้เก็บเก็บไปสามแล้ว ถ้าเนี่ย ถ้าผมถ้าผมตายปั๊บอะมาศัตรูมันจะได้มันศัตรูมันจะได้สาม point เลย ซึ่งเราจะค่อนข้างจะเสียเปรียบนิดหน่อย ดังนั้นพยายามอย่าให้ตัวเองตายดีกว่า พยายามหาเพื่อนนะครับผม เพื่อนจะพยายามจะเป็นตัวที่ ช่วยเราได้ หินก็เป็นอะไรที่น่ารำคาญเหมือนกันนะครับผม โอเค บอตี้ เอ็กซ์พอย ใครที่เป็น motion sickness นะครับผม ก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับผม เอ๊ะ ไม่มีหอกสมิงมาเลยเหรอวะ หอกสมิงไม่มี ไม่มีเหรอ หายแล้ว ไอ้ชิบ ติดติดติด เชี่ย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 โอ้โห อายาชิบหายแล้ว เราเราโดนนำอยู่ ถ้าคุณไม่จำเป็นที่ต้องบอกว่าลดหรี่เสียงนะครับ มันก็จะได้อรรถรสอีกแบบหนึ่งนะครับ ทั้งเสียงคำราม ทั้งเสียงของการบิน และทั้งเสียงลมเองก็เช่นกันนะครับ อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราจะมี เอ็ม วี พี นะครับผม อันนี้จะเป็นแบบว่าฉากของ เอ็ม วี พี นะครับ ก็อย่างผมบอกนะครับว่าเราสามารถที่ตกที่จะตกแต่งตัวของ มังกรของเราได้เช่นกันนั่นเองนะครับ แต่ว่าความตกแต่งเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกเกราะซะมากกว่านะครับ เรื่องสงสีถึงนี้น่าจะยังไม่มีณตอนนี้นั่นเองนะครับ สกอร์รวมทั้งหมดนะครับผมมันจะถ้าคุณมีไข่นะครับทำการทำการรอฟักอยู่นะครับมันทำมันจะทำการแบ่งอ่า อี เอ็กซ์ พี นะครับหรือ เอ็กซ์ พี อ่ะครึ่งหนึ่งนะให้ให้สับให้สับไปส่งไปที่อยู่ที่ไข่นะครับ แล้วก็แบ่งอีกครึ่งหนึ่งนะครับของเรานะครับ จะลงไปที่เลเวลของเรานั่นเองนะครับ ประมาณนี้ ความรู้สึกว่ามันเหมือนเล่นเครื่องบินใน War Thunder มันก็เลยรู้สึกมันไม่ค่อยแตกต่างอะไรมากมาย เพียงแค่เปลี่ยนแค่เป็นเป็นมังกร <laughs> นั่นแหละ
อือฮึ
เป็นแค่ความรู้สึกแต่พี่สิมันไม่ความรู้สึกอย่างนั้นหรอก
ไปไปของจริงเลยแหละเออ อารมณ์ประมาณไหนเอาไปเถอะมันขี่มังกรได้
ขี่มังกรแล้วลงไปกำ
โอ้เอาหูวิวได้เหรอ
อ่ะ <laughs> ไม่อยากให้ใครเห็นเลยไม่ตายไปสิบสามรอบโอ้โห
Let's go อ๋อนี่อ๋อนี่ชิงธงนี่หว่าชิบหายลืม เฮ้ยรู้งี้นะเอาเอ็นมาวิงก่อนมา ปกป้องปกป้องธงปกป้องธงไป เออ ชิบหายละ ธง drop ธง drop
โทรไปแล้ว อุ้ยไอ้นี่บินย้อนกลับ เออไอความคิดนี่เอามาจากไหน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย มันโดนความคิด ไม่ได้โดนโดนความคิด
โอ้โห
โอ้เข้ารัวๆเลย
โหวิงการ์ดเล่นอะไรข้างหนาเนี่ย โอ้โห
ไปแล้ว ไปเร็วไปเร็ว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 เอ้ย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 
แต่แม่มันแรงมากเลยอะฮะ
โทอยู่กับหนู โทอยู่กับหนูโทอยู่กับหนู
ไม่ช่วยไม่ได้นะ <coughs> มาแล้วมาแล้ว
เอ้ย
ไหวไหมไหวไหม
ไปอยู่ไปอยู่ไม่ก็เอา stamina เบิร์ด
มาแล้ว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 
stamina เบิร์ด stamina เบิร์ด โอ้
ชิบหาย
ตัวไปแล้ว
ตามไม่ทันเออได้ละ
ตัว
พี่ได้พี่ได้พี่ได้
ไอตัวนี้มันยิงไวจริง รีบไปเลยเพื่อน
ทำได้เพียงแค่นี้เออ
ดักหน้า
พอได้ธงแล้ว skill มันใช้ไม่ได้ประเด็นตรงนี้
อย่ามายุ่งกับธง มันต้องบินอย่างเดียวไง อุ้ยแม่งควันพิษ มองล่น
ไฟ มันขยันปล่อยควันจังวะ
ไอปล่อยไอปล่อยควัน
โอ๊ยมองไม่เห็นแล้ว
อุ้ยมองไม่เห็น เออ เอาเอามังกร ไอตัวนั้นมาดีกว่าไอ้ควัน
อืมน่าเอาท่าท่าหมดนี้น่าวิงการ์ดน่าเหมาะกว่า
มันดีเพราะว่ามันปล่อยควันไล่หลังได้ โอ๊ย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 ้
โอ ย
โอ๊ย
อ๋อชน
อุ๊ยมันบินออกไปข้างนอก อือหือ
โอกาสเยอะแล้ว
ธงมันยื้อแล้วอ้ว
เออล้างแล้วล่ะ คือเราต้อง เราต้องคอย support อ่ะ
คือเราต้องคอยช่วยคนที่มันได้ธง
ใช่ อ๋อใครวะอ๋อกูเหรอใช่ไหม
เอื้อเอาพี่เตเอาพี่เหรอ
<laughs> พี่ โอ้
เกิดหน้ามันพอดี ไปไหนวะ ออกไปข้างนอกเหรอ
อ๋ออ๋อมึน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 
โอ๊ยโอ้โห กะไม่ให้ยิงตามเลยใช่ไหม
มันเล่นกันในตึกทำไม
นั่นแหละ แม่งเล่นกันตึกอ่ะ เอ้ยไม่อู้หูเต็ม
ไปเลยไปเลยเพื่อนไปเลย ไล่ตีตัวข้างหน้าดีกว่า
เออ ตายแล้วที
หาอุดหาอุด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 
เอา ชิบหายเพื่อเพื่อไอ้ตัวมันได้เหรอ
ศัตรูมันได้ศัตรูมันได้พี่
ใช่ วิวกดตามหลังตามหลังวิวเยอะเนี่ย เอฟ ซีเยอะเนี่ย
เต็มเลย ว้า
อ่ะ
ไอ้คนเดินหรือเปล่าที่ฆ่าพี่หรือเปล่า น้อง เรียบร้อย
อ้อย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 โอ้โหโอ้โห
อุ้ย โดนธนู มาลงไปในสถานการณ์มาราธอน โอ้ แป๊บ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 ตั้งหลักก่อน
โอ้ยโอ้ยอะไรมาวะเนี่ย
โอ้ ไป
มันต้องมันต้องตายสักตัววะ
มันไปข้างนอกมันบินไปข้างนอกมันยื้อมันยื้อเวลาแล้ว เอื้อ
ล่วง
มันเล่นแล้วมันบินเล่นแล้ว <laughs>
โอ้โห
เรียบร้อย
ยอมใจว่ะอันนี้
โอ้โห
อันนี้ไม่ได้ดูเองว่ามันเป็นโหมดนี้อยู่
อืม
แม่ดูดูธงเลยครับลมนี่ไม่ไม่ไม่ปลิวเลย
อืม <laughs>
อันนี้เหมือนเหมือนแรนดอมอ่ะ ไปรีบเอารีบเอาธง
ขออย่างเดียวว่าอย่าเอาแรนดอมให้หนูอย่าอย่าเล่นโนหนู
ธงไหนวะ อ๋อ
อุ้ยมันผลักหนูโคเลย มันไม่ให้หนูเอาธง
เอ้ยพี่ได้ดีกว่าพี่ได้เหรอ
พี่ได้ไหมอะมันมีธงมี ตัวเราถือธงไหมอะ
ใช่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 พี่ใช่ ใช่ใช่นะ
พี่ พี่พี่พี่มันมีตัวตะ พี่ไปเลยพี่มีตัวมีตัวตามหลังอยู่
เห็นแล้ว
ตัวยิงไล่อยู่ยิงไล่อยู่
อ้อยชิบหายต้องใช้เมาส์ อ๋อไม่ได้ละพี่ต้องใช้อันนี้แทนละใช้
ใช่ไหม
ใช้ arrow ละ aerodynamic let's go วู้
เปิดควันเปิดควัน
อันที่สอง เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ใช้ไม่ได้
หนูเปิดควันให้อยู่ไปเลยพี่พี่พี่อย่าเดียวอย่าเดียวอย่าเดียวเออ
อีกนิดเดียว วู้
โอ้ย
ไป ได้แล้ว
เพื่อนได้ธงเพื่อนได้ธง
พี่ได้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 
พี่ได้ใช่เปล่า
พี่ได้พี่ได้พี่ได้
พี่ได้พี่ได้ธงพี่ได้ธง
รู้ <laughs> ได้แล้ว คุ้มกันด้วย
ปืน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 โอเค ยิงตามไปแล้วยิงตามไปแล้ว
โอ้พี่จะตายพี่จะตาย เออ
อืม อืมได้ธงแล้วโอเคเพื่อนได้แล้ว
โอเค วิ่งวิ่งต่อเลยวิ่งต่อเลย
โอเคเพื่อนต่อได้เพื่อนต่ออยู่ต่ออยู่
ทางไหนวะโอเค เดี๋ยวกันทางให้ก่อน มีคนตามหลังอยู่นะ
เปิดควัน เปิดควันแล้วเปิดควันแล้วเปิดควันแล้ว
เปิดเปิดควันเราควันเราควันเรา
ควันหนูด้วย <laughs> ไปเลยเพื่อนเพื่อนเพื่อนไปเพื่อนไปเพื่อนไปไกลแล้วเพื่อนไปไกลแล้ว
เพื่อนไปเลยเพื่อนไปเลย support เพื่อนหน่อย
ก็พอจะเพื่อนมันไล่ยังอยู่
ฮิวเพื่อนฮิวเพื่อน เอาเพื่อน หายเพื่อน
เอาไปแล้วเอาไปแล้ว เรียบร้อย
เอาเลยเอาเลยไปเลยไปเลย
ไปได้ธง
โอ้ควันแรงหนาวะเนี่ย
โอเค เพื่อนไปเลยเพื่อนข้างบนเลยโห เออ โหเพื่อนไล่ตามเพื่อนสามตัว
เผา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 
เผา เผาเผาเผา เรียบร้อย
โอเคฮิวฮิวให้พี่ฮิววิวแล้ววิวเลย ตรงไหน
นี่นี่นี่
เออมันมันชิงได้มันชิงได้
โอเคเพื่อนเพื่อนได้แล้วเพื่อนได้แล้ว
เพื่อนได้หรือมันได้เออ
เพื่อนอยู่ไหนอะเพื่อนหาย เพื่อนได้เพื่อนได้เพื่อนได้
โอเคเดี๋ยวนะ ขอไอ้นั่นหน่อยไอ้โล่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 หน่อย
เอาเพื่อนหายเพื่อนเพื่อน
เพื่อนเพื่อนมอง
อ๋อเพื่อนเพื่อนมองแล้ว
พี่ได้พี่ได้พี่ได้
โอเคขึ้นไปเลย
มันอยู่ไหนอะอ๋ออยู่นี่ เอ้า ทำไมไม่ได้อะ เอ้ยเขาตะกี้เข้าเกตแล้วนะ
เอา ไปตามไป ตามอยู่ไปตามอยู่เอ้ยไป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 ไอตัวถือธงมันเลือดเหลือขีดเดียว
โอเคโอเค
เรียบร้อยได้ธง
เอาเลยเลยพุ่งเลยพุ่งเลย
คุ้มกัน
หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว กลางกลางควันนะควันเราแถวแถวแถวเส้นชัยนะ
เอา เดี๋ยวเลยดูเลยดูเลยเออ
งานหยาบแล้ว
โอเคเพื่อนได้
โอเคล่วง โอ้โอ้
ที่ของคน
จะตายเพราะตายตายเองนะเนี้ย มีบ้าไอพวกบานมา ทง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 โอเค พุ่งไปเลยแบกน้ำ
ธงเหลือเพื่อนธงเหลือเพื่อน ไปเลย
สุดท้ายแล้วยังสุดท้ายยัง
ค่ะ
โอ้
โอ้
อืมแต่ก็ถอดหายใจกันเลยเหรอ
มันกดดันให้พี่ทิ้งธงอ่ะ เออ เฮ้ย <chuckles> ที่หนึ่ง
วู้ฮู้ <laughs> บอกแล้วมันรุ่งจริงๆเว้ย ต้อง
<chuckles>
คืออยู่กับสถานการณ์ต้องใช้อะไร โอ้โห นี่คุณรอดไปสิบสี่ประตูเลยเหรอ
อืม โอ้โฮ พี่ โอ้โฮ พี่ คือเข้าเยอะสุด <chuckles> เข้าเยอะมาก <chuckles>
โอ้โหสองพันห้า
หนูช่วยเพื่อนอย่างเดียวเลย เอาฟัน เอา เอาฟันแล้วฮิวให้ เอาเกราะ <chuckles>
เราตลกว่าใครใครได้วะ กูได้เหรอ กูได้เหรอ กูได้ เนี่ยครับผม
<laughs> พี่สู้
คือมันจะนำคนนะครับ ได้ประมาณเนี่ย เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณ ห้าหก คนเลยอะนะครับ ซึ่งมันเยอะมากๆ ก็ผมแนะนำว่าสำหรับถ้าใครคิดจะเล่นเกมนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ลองลองดูได้นะครับ เจ้าตัวนี้ก็เป็นเกมหนึ่งที่น่าสนใจเช่นกันนะครับ แม้ว่าจะเพิ่งเปิดมาก็ตามแต่นะครับผม ก็ลองดูกันนะทุกท่าน ส่วนวิธีการตกแต่งนะครับ ก็เนี่ยนะครับ ประมาณเนี้ยนะครับผม ซึ่งมันจะเป็นของเฉพาะตัวของมันเลยนะครับ ของใครของมันอะเอาง่ายๆนะครับ คลาสใครคลาสมัน ณ ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีของมากมายเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าคาดว่าอนาคตอาจจะมีเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ ทั้งของที่สามารถจะซื้อได้ทางเป็นเงินจริงๆนะครับ ณ ตอนนี้ยังซื้อเป็นเงินจริงไม่ได้นะครับ อันนี้เขาเก็บไว้ก่อนเฉยๆ ก็จะมีกันในในในอนาคตนะครับผม ทั้งหลายอย่างเนี่ยนะครับ มังกรนะครับ ชุดเกราะอะไรถึงนี้ก็เช่นกันนั่นเองนะครับ อาวุธด้วย ซึ่งมันจริงๆมันก็อารมณ์เหมือนของไว้ประดับเฉยๆ ไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับผม เอาไว้เท่ประมาณนี้นั่นเองนะครับ ก็หวังว่าจะชอบเก็บเกมนี้กันนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่เพิ่งจะมาไม่นานนะครับ ดังนั้นหลายๆอย่างเนี้ยมันอาจจะยังไม่สมบูรณ์ดีด้วยเช่นกันนะครับผม ก็ถ้าใครแบบว่าชอบชื่นชอบชื่นชอบเกมนี้ก็ลองหาดูได้ทาง Steam นะครับผม โอเคนะ งั้นก็เจอกันคราวหน้าครับผม สำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ